สตูลนี่ต้องเมนูนี้เลยนะครับ โอ้โห นี่ครับ ไม่ไหวแล้ว เพิ่มความเปรี้ยวหน่อย นี่ครับ ละงู ละงูนี่ต้องอย่างนี้เลยครับ ไข่อย่างนี้ครับ ความสดความฟิน มีเมนูเด็ดอะไรมั่งครับ
อันนี้ค่ะ ก็จะมีตำแซลมอน แล้วก็ตำหลอทะเล ตำหลอทะเลก็จะมีแซลมอน กุ้ง ปูม้า แล้วก็หมึกค่ะ แล้วก็ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็จะมีตำปูม้าสด เราสามารถทำเป็นตำไทย แล้วก็ตำปูปลาร้าได้ค่ะ
มารีวิวเยอะไหมครับ
ไม่มีค่ะ นอกจากมาเลมา
โอ้ ถ้าคนไทยล่ะครับ
พี่คนแรกค่ะ
โอ้ แวะกันมาอุดหนุนได้นะครับ
วันนี้ผมแวะมาทำธุระแถวละงู อยากหาอะไรกินแซ่บๆ วนไปวนมามาเจอร้านนี้ พิมพ์หาส้มตำรสเด็ดในจังหวัดสตูลก็ไม่เคยเห็นใครมารีวิว
บอกเลย
ทุกคนไม่มีใครแนะนำมา ผมขับรถมาเจอโดยวนอยู่สามรอบเห็นคนกินเยอะ
ขับ เราก็
นักรีวิวนักชิมซะด้วยสิ ต้องลอง เดี๋ยวพิกัดผมเฉลยท้ายคลิปครับ
ไก่ย่างอร่อยมาก ไก่ย่างอร่อย
แม่ค้าก็คุยกันเองน่ารักมาก สอบถามประวัติคร่าวๆ คือเป็นคนสกลนคร ต่อมามาเป็นสะใภ้คนสตูล
จานนี้เท่าไหร่แม่ค้า
จานนี้เหรอคะ จานนี้ 120 ค่ะ
ไปกินที่ไหนสดๆ อย่างนี้ 120 ไม่มีแล้ว ประเทศไทย ต้องมาร้านเลย จ๊ะ ร้านอะไรนะที่เนี่ย
กะตอซอย 6 ค่ะ
กะตอซอย 6 นี่ผมก็มากินครั้งแรกเหมือนกัน ดูพริกเขา คือแบบ เป็นอะไรแบบ แซ่บ แซ่บมาก
ผมก็ไม่ใช่คนแถวนี้ซะด้วย เดี๋ยวให้น้องเจ้าของร้านเขาเป็นคนบอกทางแล้วกัน
ไม่ทราบว่าร้านอยู่ตรงไหนครับเนี่ย
ร้านก็จะอยู่ซ้ายมือเลย โรงเรียนอนุบาลละงูมานิดนึงค่ะ อยู่ริมถนนเลยค่ะ อยู่ในแถวถนนเทศบาลตำบลกำแพงค่ะ
เปิดปิดร้านกี่โมงครับเนี่ย
เปิดประมาณ 10 โมงครึ่ง แล้วก็ปิดประมาณ 5 โมงเย็นค่ะ
หยุดวันไหนครับ
หยุดวันอาทิตย์วันเดียวค่ะ
โอเค แวะกันมาได้นะครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ลูกสาวเจ้าของร้านชื่ออะไรครับ เดี๋ยว FC ถามอีก
ค่ะ เอาชื่อเจนหรือว่าชื่อจริงหรือว่าชื่อเล่นดี
ชื่อเล่นก็ได้ครับ
เอาชื่อซอร่าค่ะ
โอ้โห ซอร่านะ
ใช่ค่ะ